มาทดลองแอป LookOut ในโหมดค้นหากันดีกว่านะครับ มีเพื่อนๆแนะนำมาว่าลองเล่นดูได้อะตอนนี้ผมเข้าแอป LookOut มีเฉพาะบน Android นะครับ เข้ามาแล้วแล้วก็ไปที่เลือกโหมดเขาเข้ามาก็จะมีผมมี 7 ตัวเลือกเนาะ
ข้อความ1จาก 7เอกสาร2จาก7เลือกไว้สำรวจเบต้า3จาก7
นี่ เราจะเปลี่ยนไปโหมดค้นหานะครับ เราก็ปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอ
สกุลเงิน10ฉลากอาหาร5จาก7ค้นหาเบต้า6จาก7
ค้นหาบางคนอาจจะมีแล้วบางคนอาจจะยังไม่มีนะแต่ผมจะลองดูเพราะเพื่อนๆหลายคนบอกว่าเล่นแล้วก็สนุกดีเข้าโหมดค้นหาครับ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
ค้นหาเลือกไว้กำลังมองหาขวดและกระป๋องหมดค้นหาสำหรับลูกค้า
อ้าว เขาบอก ค้นหาขวดและกระป๋องแต่เราเลือกวัตถุได้นะครับว่าเราจะค้นหาอะไรต้องเลือกเราก็ปัดขวามา
ค้นหา เลือกรายการที่ต้องการค้นหา
เลือกรายการที่ต้องการค้นหาครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
เลือกวัตถุ
เดี๋ยวเราจะเลือกวัตถุนะครับเขามีอะไรให้เราเลือกบ้างปัดขวามา
เลือกวัตถุบันทึกปุ่มไม่ได้เลือกไว้ที่นั่งและโต๊ะ1จาก7อยู่ในรายการ 7 รายการไม่ได้เลือกไว้ประตูและหน้าต่าง2จาก 7
ที่นั่งกับโต๊ะ ปัดขวามาครับประตูหน้าต่างเดี๋ยวเราลองเลือกหมวดนี้กันดูนะครับมีหลายแบบเลยเดี๋ยวผมลองปัดขวาให้ฟัง
ไม่ได้เลือกไว้ถ้วย3จาก 7เลือกไว้ขวดและกระป๋อง4จาก 7ไม่ได้เลือกไว้อุปกรณ์และเครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร5 จาก7
มีถ้วย ขวดและกระป๋อง เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่
เลือกไว้ไม่ได้เลือกไว้ประตูและหน้าต่าง2 จาก7
ประตูหน้าต่างนะครับเราก็1นิ้วแตะ2ครั้งเลือกที่ตัวนี้นะครับเลือกวัตถุที่เราต้องการ
เลือกไว้ประตูและหน้าต่าง
แล้วเราก็ปัดซ้ายมาที่ปุ่มบันทึก
ไม่ได้เลือกบันทึกปุ่มไม่อยู่ในรายการ
แล้วคราวนี้เขาจะเริ่มแล้วนะครับก็ใช้กล้องหลังเนาะแต่สามารถสลับกล้องได้แต่ค่ามาตรฐานเป็นกล้องหลังอยู่1นิ้วแตะ2ครั้งที่บันทึกครับปุ๊บ
หมดค้นหาสำหรับลูกเท้ากำม่านตรงกลาง
เนี่ยเขาบอกเจอม่านตรง
ตรงกลาง
เนี่ยเขาเจอแล้วก็คือน่าจะเป็นตอนนี้ผม
ตรงกลาง5เมตร
5 เมตรเลยเหรอคือเขาเจอประตูแล้วม่านอ๋อน่าจะเจอกระ
ตรงกลาง4เมตร ตรงกลาง4เมตร
เดี๋ยวแล้วถ้าเป็นประตูล่ะครับเดี๋ยวผมเดินมาที่ประตูห้องน้ำนะตรงนี้ประตูห้องน้ำปุ๊บเจอไหม
ประตูทางซ้ายเล็กน้อย
นี่ เอาอ๋ออยู่ทางซ้ายหน่อยนึง
ทางซ้ายเล็กน้อย
แล้วห่างไปเท่าไหร่บางทีบอกเขาจะ
ทางซ้ายเล็กน้อย1เมตร
อ๋อห่างไป1 เมตรด้วยนะบอก
ตรงกลาง1เมตร
ตอนนี้ตรงกลางแล้วเท่ากับผมเดินตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นประตูเดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยน
ตรงกลาง1 เมตร หาเลือกรายการที่ต้องการค้นหา
เราจะเปลี่ยนนะครับเราก็ปัดขวามาที่เลือกรายการที่ต้องการค้นหาแล้วผมจะลองเปลี่ยนโหมดไปเป็นขวดและกระป๋องแล้วกันนะครับ
เลือกวัตถุ เลือกวัตถุบันทึกปุ่ม ไม่ได้เลือกเลือกไว้ประตูไม่ได้เลือกไว้ถ้วย3ไม่ได้เลือกไว้ขวดและกระป๋อง4จาก7
ตอนนี้เราจะลองขวดและกระป๋องนะครับ
เลือกไว้ขวดและกระป๋อง7
พอเราเลือกขวดและกระป๋องเราก็ปัดซ้ายมาที่ปุ่ม
ไม่ได้ เลือกไว้บันทึกปุ่มไม่อยู่ในรายการ
บันทึกนะครับแล้วก็ปึ๊บกล้องหลังส่องไปเนี่ยเจอไหม
หมดค้นหาสำหรับลูกเท้ากำลังมองกระบอกน้ำทางขวาเล็กน้อยกระบอกน้ำทางขวาเล็กน้อย
อ้าวเขาเห็น เอาขวาหน่อยนึง
ทางขวาเล็กน้อย
ขวาหน่อย ขวา
ตรงกลาง1เมตร
อ้าวห่างไปเมตรนึงเลยเหรอเดี๋ยวขอลองเอื้อมไปนะ
ตรงกลาง1เมตร
โอ้โหมันไม่ถึงเมตรครับเพื่อนๆมันแค่ประมาณ
ตรงกลาง0 เมตร
2 เมตรเลยเหรอมันแค่แบบ
ทางขวาเล็กน้อย1เมตร
ขวาเล็กน้อยหนึ่งเนี่ยมันแค่เนี้ยเพื่อนๆ
ตรงกลาง1 เมตร
คือมันแค่30 เซนเองแต่มันบอกเป็นเมตรเลยเนาะ
ตรงกลาง 1เมตร ค้นหา
เดี๋ยวขออนุญาต
ตรงเลือกโหมดค้นหาเลือกรายการที่ต้องการ
เลือกรายการใหม่นะครับ
เลือกวัตถุ
ก็ลองมาไปเล่นกันดูนะครับ เพื่อนๆบอกให้ผมช่วยลองกันด้วยว่าเป็นอย่างไรขอบคุณคุณนัทซิตี้นะครับที่แนะนำมาว่าเอ๊ะช่วยดูโต๊ะเก้าอี้ถ้าเราต้องเลือกวัตถุเป็นชิ้นๆว่าเป็นวัตถุชนิดนั้น แล้วเขาจะบอกว่ามันอยู่ทางขวาหรือทางซ้าย แล้วก็ห่างไปกี่เมตรด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับคนที่จะหาสิ่งของ แต่เครื่องของผมอาจจะไม่แรง แล้วก็ ไม่มีระยะในการวัดแบบชัดเจนเนาะแต่ว่าผมว่ามันก็ได้อยู่ว่าของมันอยู่ห่างตรง ตอนนี้มันอยู่ตรงกลางนะ แล้วเราลองเอื้อมไปดูมันอาจจะไม่ถึงเมตรก็ได้ แต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้ว่ามันอยู่แถวๆนี้ ไปซ้ายไปขวาหน่อยนึงนะครับผมเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้งานกันดูสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้งาน LookOut ก็ไปโหลดมาใช้ได้ นี่เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เรามาสาธิตให้ฟังกันนะครับ